สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการท่องโลกศรัทธาค่ะ
ท่องโลกศรัทธาค่ะ
วันนี้ดูแปลกที่แปลกทางนิดนึง
แปลกที่ค่ะ วันนี้เราเริ่มภาคสนามกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยู่กับดิฉันค่ะแซนดี้กวีพรโตจิโน่ค่ะ
ขจีผลสะอาดค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาท่องโลกศรัทธา เรียกว่าเป็นความเชื่อ แต่ไม่ได้ให้งมงายอย่างที่เคยแจ้งคุณผู้ชมไปแล้ว
ค่ะ สืบเนื่องมาจากอาทิตย์ที่แล้วที่เราพูดคุยกันในเรื่องของกุมารทอง
กุมารทองค่ะ
แล้วก็มีกุมารเทพ
กุมารเทพ
สายแอปเบลใช่ไหม
อ่าสายแบ๊วมีกุมารเทพ กุมารพาย ทีนี้ค่ะ เราก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมมาพิสูจน์กัน
ใช่
ว่าจริงๆแล้วที่มาที่ไปของกุมารทองเนี่ย เริ่มต้นมาจากอะไร
ใช่
แล้วตุ๊กตาหรือที่เขาเรียกว่าตุ๊กตาสายเทพหรือสายแบ๊วเนี่ย
เป็นอย่างไร
ความเป็นมาเป็นอย่างไร
ทำไมถึงเกิดเป็นตุ๊กตาแนวอีกแนวหนึ่งซึ่งจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยในสมัยอยุธยาที่ผ่านมาที่เรารู้ประวัติกันมาจากอาทิตย์ที่แล้วที่บอกใช่
ใช่แล้ว อืม ค่ะคุณช้างคุณแผน
ก็จะเป็นในรูปลักษณ์ของวัตถุมงคลที่เป็นเป็นดิน
เป็นดิน
เป็นปูน เป็นไม้บ้าง
อ่าฮะ
แต่ว่าในสมัยปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไป วันนี้เราก็เลยพาคุณผู้ชมมาพิสูจน์ถึงสถานที่จริงเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเราได้รับเกียรตินะคะ เรามาอยู่ที่ซอยวัดลาดประดุกนะคะ ที่นี่ค่ะ
ค่ะ
เป็นคาเฟ่กุมารทอง
อืม
เขาขึ้นชื่อว่าเป็นคาเฟ่เลย เพราะว่าที่นี่นอกจากจะเป็นในส่วนของกุมารทองแล้วเนี่ย
ใช่
ยังมีร้านล้างรถนะ เกี่ยวกับเรื่องของรถ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีเป็นขนม
ขนมนมเนยเป็นเหมือนคาเฟ่
ขนมนมเนยอ่า
มีร้านกาแฟเล็กๆจะเป็นของใครนั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามกัน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ เรียกว่าท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วท่านเนี่ยก็นอกจากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับกุมารทองแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านยังดูดวงแม่นในเรื่องของไพ่ยิปซีอีกด้วยเพราะฉะนั้นค่ะ
ไพ่ยิปซีด้วยค่ะ
เดี๋ยวตามไปรู้จักกับอาจารย์ท่านนี้กันเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเราเข้ามาอยู่ในที่คาเฟ่กุมารทองแห่งนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับท่านนี้ค่ะที่บอกว่าท่านเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งที่มีชื่อเสียงแต่ท่านอาจจะได้เคยรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยค่ะเกี่ยวกับธุรกิจนี้เรียกว่าตอนนี้เนี่ยกิจการหรือธุรกิจนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในยุคนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้และที่สำคัญค่ะรายการท่องโลกศรัทธาของเราค่ะอยากให้คุณผู้ชมรับชมกันอย่างใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแล้วก็ลองดูค่ะว่าสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ในเรื่องของความรู้จะได้อะไรกลับไปบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับบุคคลท่านนี้กันเลยดีกว่าสวัสดี
วิจารณญาณ ค่ะ ค่ะ ดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
อาจารย์ค่ะแนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ชื่อธิดาอุมาโชคอัญมณีนะคะ เป็นแม่ใหญ่แห่งบ้านกุมารทองค่ะ
ค่ะ อืมแม่ใหญ่
อืม ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นแม่ใหญ่คะอาจารย์คะ
ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนที่นี่เป็นเนสเซอรี่กุมารทองนะคะ ทุกคนที่จะมารับเนี่ยจะเรียกเราว่าแม่นะคะ
ค่ะ
เหมือนเราเป็นแม่ใหญ่ที่คอยดูแลคอยปกป้องคอยคุ้มครองน้องๆ
อืม
ก็คืออย่างที่บอกว่าการบูชาที่เนี่ยไม่ใช่ว่าบูชาไปแล้วคือต่างคนต่างไป
ค่ะ อืม
อืม
เรามีการดูแลและกัน ก็คือมีการคุยมีการปรึกษาว่าเออน้องไปยังไงดูแลน้องยังไง
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งอย่างที่บอกว่าเขาไม่สามารถดูแลต่อได้ เราก็จะรับดูแลเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเอากลับมาคืนอาจารย์ได้
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกเหมือนเนสเซอรี่แต่คนที่จะมาดูแลหรือว่ารับน้องๆไปอย่างที่บอกค่ะ
อืม
ก็ต้องรู้จักกฎสี่ข้อ
ค่ะ อืม
ห้ามบ่น
อืม
ห้ามด่า ห้ามว่า และก็ห้ามทิ้ง
อันนี้เป็นหลักพื้นฐานทั่วไปที่เลี้ยง
เป็นหลักเลย
ห้ามบ่น
ค่ะ
กุมารไหมคะ
ห้ามด่าห้ามว่าห้ามทิ้ง
ค่ะ คล้ายคล้ายๆกับเหมือนพ่อแม่ที่จะไปรับเด็กมาอุปการะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะอุปการะเขาต้องมีการคุยกันปรึกษาการเซ็นยินยอม แต่ที่นี่ก็จะมีการคุยกันเหมือนกันอืม
เหมือนเหมือนไปรับเด็กกำพร้า
อ๋อเหมือนไปรับเด็กมาเลี้ยง
ใช
ใช่รับไป่เด็ก
อย่างนั้น
ก็ต้องมีการตรวจสอบพื้นฐานและของ
ค่ะ
ต้องดูต้องดูก่อนไหมคะว่าพ่อแม่ที่จะมาเอาลูกเราไป
ผู้ที่จะไปเลี้ยงก่อน
ค่ะ
เลี้ยงเนี่ยต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างคะ
ค่ะ อย่างที่บอกต้องรัก แล้วก็ศรัทธาแล้วก็ต้องไม่ได้เอาน้องไปใช้งาน
อืม
บางคนบอกอยากได้น้องเอาไปเล่นไฮโลเล่นหวย บอกว่าเราก็จะบอกไม่ได้เพราะน้องไม่ได้ถูกเอามาใช้งานใช่
ก็คือในส่วนในเรื่องของการเสี่ยง
เรายังบอกว่ากุมารทองสายเทพเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการที่ไม่ผิดศีล
แบบนั้น ค่ะ
อ่า ถ้าเราบางคนบอกว่าอุ๊ยถูกหวยติดๆเลยเจ็ดงวด อันนั้นคือบุญบารมีเก่าเขา
อ
ค่ะ
ความฟลุกของเขาได้เองอย่างเงี้ยค่ะอืม
๋อ อืม ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับน้อง
ใช่
คือบางบางท่านอาจจะเข้าใจว่าการที่เอากุมารทองไปเลี้ยงเพราะว่าหวังผลไง
ค่ะ
ใช่
อยากรวยอันดับแรกอยากรวยให้กิจการดีช่วยค้าขาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะเลี้ยงเขาเนี่ยก็ต้องนึกถึงเรื่องของการเลี้ยงลูกก่อน หรือว่าการที่จะเอาเด็กไปอุปการะก็คือเลี้ยงไม่ให้ใช้งาน
ใช่ ก็คือเริ่มต้นจากความรักแต่ว่าใน
อืม
ค่ะ
ลักษณะนี้คือต้องต้น เริ่มต้นจากความศรัทธา แล้วก็
เกี่ยวไหม
อืม
ความเชื่อด้วย
คะอาจารย์คะก่อนที่เราจะมาเลี้ยงกุมารทองเนี่ยถ้าเลี้ยงไปแล้วต้องพาเขาไปไหนมาไหนทุกที่เลย
ค่ะ อืม ไม่จำเป็นอย่างที่บอกว่าเราใช้วิธีการตั้งชื่อเขา เช่นน้องมีตัง
ค่ะ
น้องมีตังไปกับแม่นะเราไปกินข้าว
ค่ะ
อืม
ตามร้านอาหาร บุฟเฟ่ต์หรืออะไรก็ตาม เราใช้วิธีเรียกเอามากกว่า
ค่ะแล้วทำไมคนส่วนใหญ่คะเขาถึงชอบตั้งชื่อกุมารทองด้วยเงินทอง
อืม
หรือจะเป็นวัตถุที่เกิดความร่ำรวยมั่งมี
ค่ะ
หรือต้องมีหลักในการตั้งชื่อ
คะอาจารย์
จริงๆ
อืม
ไหมคะ
แล้วในเรื่องของการตั้งชื่อเอาที่เราจำง่ายเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าชื่อเนี่ยค่อนข้างสำคัญ
อืม
ค่ะ
เวลาที่เรารับบูชากุมารทองเข้าไปเนี่ย เราก็ต้องจุดธูปบอกน้องนะคะว่าน้องมี
ค่ะ
อ่า น้องมีชื่อนี้นะ ชื่อมีตัง
อือฮึ
มีพ่อชื่อนี้ มีแม่ชื่อนี้ มีญาติพี่น้องชื่อนี้มีปู่ชื่อนี้
อ๋อ
มีตาชื่อนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องอธิบายให้หมดเลยในครอบครัว
ใช่เพราะว่ากุมารทองหน้าที่ของเขาไม่ใช่คุ้มครองแค่คนเลี้ยงบูชา แต่จะคุ้มครองทั้งบ้าน
อื
ค่ะ
อ่า
ม
อืม
ก็คือเลี้ยงเขาได้ทั้งบ้าน
ค่ะ
ก็คือต้องดูแลกันหมดให้รู้จักทุกคน
ก็คือก่อน ก่อนจะนำเข้าไปในบ้านก็เหมือนเป็นสมาชิกคนใหม่ในครอบครัวก็ต้อง
อืม
ค่ะ
แนะนำให้สมาชิกในบ้านรู้จัก
วิธีการเลี้ยงค่ะของกุมารทองที่เนสเซอรี่ของอาจารย์เลี้ยงยังไงคะ
ค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ เรื่องของกินของไหว้ไม่เน้น เน้นการทำบุญ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เน้นการเอาใจใส่ คำว่าเอาใจใส่คืออะไร คือเวลาที่เรายุ่งแค่ไหนก็ตาม เหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เราต้องนึกถึงเขา
อ๋อ
อ่าไม่ใช่บางคนแบบว่าเอาไปไว้บนหิ้งเลย แล้วก็จนหยากไย่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกว่าที่เราทำเป็นตุ๊กตากุมารทองรุ่นใหม่เนี่ย เพราะว่าหนึ่งอยากให้คนที่ได้พูดคุย ได้ระบาย บางคนบอกเฮ้ยบ้าเปล่าคุยกับตุ๊กตา
อือฮึ
ค่ะ
แต่เชื่อไหมว่าอย่างที่อาจารย์เป็นหมอดูเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนที่เข้ามาดูดวงเนี่ยไม่ได้ต้องการว่าเอ้ยจะแม่นหรือไม่แม่น เขาต้องการที่พึ่งทางใจ
ค่ะ
อืม
ถ้าคุณสามารถตอบโจทย์บางอย่างที่เขากำลังทุกข์ได้
ค่ะ
สามารถคลี่คลายปมปัญหาในใจของเขาได้ เขาก็จะคลี่คลายลง เรามีกุมารทองเงี้ยบางครั้งบางทีเราเหนื่อย เราไม่สามารถที่จะไปพูดกับใครได้
ค่ะ
แล้วก็บอกน้องนะ
ค่ะ
เออแม่ตอนนี้ช่วงนี้มีภาระหนี้สินเยอะเลย
อืม
แม่เหนื่อยเหลือเกิน มีปัญหากับคนนั้น มีปัญหากับคนนี้ ทำไมคนนี้ต้องมาว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่การคุยนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นการแบบไปว่าน้องหรืออะไร แค่คุยให้น้องเข้าใจรับรู้ความรู้สึก บางอย่างเรื่องในทุกข์ใจเราอาจจะเกิดการระบาย
ใช
อ๋อ
พอ่เปิดการระบายปุ๊บก็มีความสุขนะคะ อาจารย์ยกครอบครัวหนึ่งที่อาจารย์รู้สึกว่ายิ้มและดีใจมากนะคะ
อืม
คือตอนที่เขามาบูชาเนี่ย
ค่ะ
แฟนเขาก็จะแบบออกแนวแบบนักเลงเลย
ค่ะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ไม่เชื่อไม่สน ไม่ ไม่สนใจแล้วก็ด่าว่า แต่เราจะบอกว่าแฟนสามีภรรยาเนี่ยมาจะต้องคุยกันก่อน
ค่ะ
อ่า ก็คืออย่างที่บอกว่าเขาก็คุยกับแฟนเขาแล้ว แฟนก็บอกว่าเขาไม่เชื่อ
ค่ะ
ก็มาเข้าฝันก่อนสิ เดี๋ยวจะ จะบูชาให้ เพราะว่าผู้
ค่ะ
อืม
หญิงเนี่ยต้องขอเงินแฟน
ค่ะ
อ่าขอเงินแฟนใช้
อืม
ต้องขอเงินแฟนมาบูชา
อืม
ดังนั้นน้องก็ไปเข้าฝัน
ค่ะ
ค่ะ
แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นไปนอนกอด
อืม
แล้วคือมีหลักฐานด้วย
โอ้โห
เขากำลังถ่ายรูปเซลฟี่กับแฟนอยู่ แฟนอยู่ด้านขวา แต่มือผู้ชายก็ทำอย่างนี้
อืม
น้องเป็นเด็กผู้หญิงติดภาพมานอนหนุนแขน
ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์เดียวที่เขาอยาก
อุ้ย คุณพระ
อยากจะบูชาด้วย เป็นลักษณะเดียวกับองค์ที่เขาแบบอยากได้
ค่ะ
ผู้หญิงอ้อนอ้อนล้อเอารูปมาให้ดูทุกวันเลยว่าอยากได้
อืม
เขาก็เลยเชื่อเขาก็เลยพามา
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยที่เขารับไปเนี่ยเขาบอกแฟนเขาเปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะ
จากคนโมโหร้ายบอกตรงๆว่าเขาบอกเคยโดนแฟนตบตี
โอ้โห
อืม
ใครขับรถตัดหน้านิดนึงเขาด่าแล้วคือคนอารมณ์ร้อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ตั้งแต่ไปคือหนึ่งจิตใจเขาเกิดการรักเด็กค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปไหนก็เห็นเด็กซื้อผ้าชุดเสื้อผ้าอะไรก็ซื้อให้ลูก
เออ
คือหนึ่งจิตใจของคนที่เลี้ยงกุมารทองที่เป็นลักษณะเบบีแบบนี้คือเป็นเด็กเลยเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
เขาจะมีจิตใจที่อ่อนโยนขึ้น
อ่อนโยน
ค่ะ
อ่าเพราะว่าบางทีเขาจะโมโหเนี่ยเขาไม่กล้าว่าไม่กล้าว่าแฟนและไม่ว่าไม่กล้าว่าภรรยาเพราะกลัวน้องเสียใจ
ละเอียดอ่อนขึ้น ค่ะ
ค่ะ
เขามีจิตใจอ่อนโยนอาจจะรู้สึกปลื้มตรงที่ว่าหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยเขาไปเติมเต็มในชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นจากที่ทุกข์มามากๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการอะไรจากน้องเลยแค่รู้สึกว่าแฟนเขาดีขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
เป็นจิตใจอ่อนโยนขึ้น
ค่ะ
ไม่โมโหร้ายเหมือนเมื่อก่อนเขาก็พอใจ
ก็แสดงว่าคนที่เอากุมารทองไปเลี้ยง
อืม
อาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน
ใช
ใช่
เออ ห่รือว่าไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ ก็กลับกลายมาเปลี่ยน
อืม
หรือว่าพลิกความคิดหรือเปลี่ยนจิตใจนั่นเอง
ค่ะ
อาจารย์คะ เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีข่าวนะ
ใช
ค่ะ
ดังมาก่ระหว่างกุมารสายเทพกับตุ๊กตาสายแบ๊วอันนี้อยาก
ค่ะ
อืม
ให้อาจารย์พูดนิดนึงว่ามันแตกต่างยังไงของอาจารย์เป็นยังไงคะ
อืม อันนี้เราก็โดนคำถามนี้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าลูกค้าเนี่ยจะมาถามว่าเขาเรียกว่าตุ๊กตาเทพ
อืม
กับกุมารทองสายเทพ
ค่ะ
มันเหมือนกันไหมแตก
อืม
ค่ะ
ต่างกันอย่างไรนะคะ
ค่ะ
เอาแยกตั้งแต่ตุ๊กตาสายเทพก่อน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเคยได้ยินเขาเล่ามาว่าตุ๊กตาสายเทพเนี่ยก็คือจะเป็นตุ๊กตาแล้วก็ไปให้พระเป่าเป็นสิริ
อ
ค่ะ
มงคล
ืม
จะไม่มียันไม่มีอักขระไม่มีการถวายของกินของไหว้นะคะผิดแปลกจากกุมารทองกุมารทองถึงรูปลักษณ์คล้ายกันจริงแต่เขาจะมียันอักขระเบิกเนตรสามสิบสอง
ค่ะ
อ่าที่คุณผู้ชมเห็น
อาการ อ่า
อัน
เดี๋ยวให้
ใช่
นี้
คุณผู้ชมเห็นนะที่
ค่ะน้องก็จะ
นิดนึง
อาจารย์
มีการลงนะหน้าทอง
ที่อยู่บนตัก
อันนี้ละลงนะแล้วก็มีลงอักขระ
ด้วยอ่า ค่ะ
ใช
แล้ว
อันนี้คือเป็นการเบิกปลุกเสกเบิกเนตร
่
เบิกเนตร
อัญเชิญใช่เขาเรียกว่าอัญเชิญเทพ
คือลักษณะนี้จะเรียกว่ากุมารทองใช่ไหมคะ
ใช่เขาเรียกกุมารทองเหมือนคล้ายๆกุมารทองที่เราเคยเห็นทั่วไป
ค่ะ
ที่เป็นรูปลักษณ์เป็นปูน
เป็นปูนปั้นแล้วก็จะยืนท่าอย่างนี้นะคะ
อ่าใช่แต่เพียงแค่เราก็ได้ปรึกษาพระอาจารย์ผู้ที่มีวิชาอาคมแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นท่านที่เราเคารพมาก
ค่ะ
บอกว่าอืมคืออยากจะได้น้องกุมารที่เป็นลักษณะแบบเด็กเลยเหมือนจริง
ค่ะ
อืม
สามารถทำได้ไหมพระอาจารย์ที่เขาเคยทำกุมารทองมาแล้วเขาบอกว่าทำได้เพียงแค่พูดได้เห็นภาพนิดนึงว่าโบราณเนี่ยเขาไม่มีหรอกตุ๊กตาแบบ
อ๋อ
ใช
นี้เขา
่
อืม
จะใช้ดินอ่าดินปั้นเป็นรูปเด็กขึ้นมา
หรือว่าเอา
ค่ะ
หรือเอาไม้มาแกะสลักนี่
ไม้มาแกะสลักค่ะ
อืม
คือหรือเป็นปูนนะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้บางทีเราโดนบางคนโจมตีนะคะบอกว่าเฮ้ยมันเอามาทำได้ไหมมันเป็นการหลอกขายตุ๊กตาอย่างนี้อย่างน้อยเราก็บอกว่า
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นี่จะเป็นตุ๊กตาใส่ชุดไทย
ค่ะ
ค่ะ
บางทีชาวต่างชาติเช่นสิงคโปร์จีนหรือว่าชาวต่างชาติเลยเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้ตุ๊กตากุมารแต่เขาอยากได้ตุ๊กตาใส่ชุดไทยเราก็มีการ
ค่ะ
อืม
ทำให้นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าหนึ่ง
ค่ะ
ที่ตุ๊กตากุมารทองของเราเนี่ยได้รับความนิยมแล้วไม่ตก
ค่ะ
แล้วยังไม่ถึงขนาดแบบเหมือนบางอย่างที่ฮิตแล้วก็เลิกฮิต
เลิกคิดไป
อ่ามาเป็นบูชาเพราะกระแสตามกระแส เพราะว่าหนึ่งเรามีการดูแลลูกศิษย์ลูกหากันและกัน แล้วก็อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะขายงานฝีมือด้วย
อืม
จะได้ไม่มีใครมาว่าเฮ้ยขายแต่ตุ๊กตา แล้วก็ใช้งานฝีมือเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ แล้วมีไหมคะอาจารย์ที่เป็นชาวต่างชาติที่มีความศรัทธาในลักษณะของวิถีของคนไทยวัฒนธรรมแบบนี้มา
ค่ะ ค่ะ
อืม
บูชาแล้วก็เอากลับไปบู
อืมจริงๆจริงๆแล้วมีเยอะมากนะคะ จะเห็นใน
อืม
ในภาพที่ของทาง Facebook อาจารย์จะมี
เฟซบุ๊กอาจารย์จะมี
ฝรั่งอุ้มน้องกุมารไปกินข้าวไปอะไร
ค่ะ
คือเขาไม่ได้แคร์สายตาอะไร เพราะว่าหนึ่งคืออย่างเงี้ยเขาจะอยู่คุกคีกับคนไทย
ค่ะ
อืม
คนไทยจะบอกประเพณีว่าเออเขาเลี้ยงเพราะความโชคดีนะ ลัคกี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ เขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อ ลัค คือมีความโชคดี
อืม
หลังจากนั้นเขารู้สึกว่าเขาก็โชคดี แต่จะมาให้จุดธูปไหว้เหมือนคนไทยเขาก็ไม่ได้ทำ
ค่ะ
แต่เพียงเขาแค่เขารัก
อืม
ค่ะ
รักแล้วเขารู้ว่าไม่ใช่ตุ๊กตานะ เป็นกุมารทองที่ต้อง ต้องกราบ
ดูแล
ต้องไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นในส่วนของฝรั่ง
อืม
ถ้าเกิดในส่วนของสายเอเชียล่ะคะ
ใช่
ที่อาจารย์บอกว่ามีชาวสิงคโปร์
เอเชียนี่
โอ
ผล้ที่ได้รับกลับมา
เขามีความ มีความเชื่ออยู่แล้ว
ความเชื่อ เพราะว่าเขามีความเชื่อใกล้เคียงกับบ้านเรา
มีความเชื่ออยู่แล้ว
ใช่
มีผล feedback อะไรหลังจากที่เขาบูชากลับไปมาเล่าให้ฟังไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างอย่างที่อาจารย์คือไปดูดวงตามประเทศสิงคโปร์ ประเทศ
อื
ค่ะ
จีน ประเทศมาเลอย่างเงี้ย
ม
เขาจะเป็นคนเอเชีย คือ
อืม
ค่ะ
เขามีวัฒนธรรมคล้ายๆเราอยู่แล้ว มีความเชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะชอบตุ๊กตากุมารทองอยู่แล้วแล้วก็จะมาบินมาเมืองไทยเพื่อจะมาบูชามาอะไรกันเยอะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขายังหาไม่ค่อยได้นะคะ
ค่ะ อืม
เขาจะมีความเชื่อ
อ๋อ
หลักของความเชื่อของเขาจะจุดธูปไหว้ของอะไรเหมือนบ้านเราเลย
ใช่
อ่า
อ๋อ
แล้วเขามีเล่าให้ฟังไหมคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างไหม
ค่ะ มีค่ะมีเล่าให้ฟัง มีการส่งแชทข้อความภาษาต่างประเทศประเทศเขามาตลอดว่า เอ้ย เขาไปแล้วเขาโชคดีนะ
ค่ะ
เขาได้เงินเขาถูก
อ๋อ
อ่า บ้านเขาก็จะมีเลขเหมือนบ้านเราอะค่ะ
ลอตโต้ลอต
ใช่
อ่า ก็ใช่เขาก็จะถูกเหมือนกัน
โต้
เขาก็จะเอามาให้ดู
อืม
ๆอืม
แล้วก็จะ ให้อั่งเปาอาจารย์ด้วย
ค่
โอ้โห
อย่างที่จะบอกจะฝากอั่งเปา
ะ
อาจารย์ขาอันนี้ถือว่าที่เราฟังกันมาทั้งหมดเนี่ยคือในเรื่องของกุมารทอง
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ใช่
เรามาทำความรู้จักอาจารย์มากกว่านี้ อาจารย์ธิดาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเป็นอาจารย์หมอดูที่มีชื่อเสียงยังไม่พอ
ค่ะ
ค่ะ
อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์เล่านิดนึงว่าทำไมอาจารย์ถึงมา
ใช่
ค่ะ
เกี่ยวพันกับเรื่องของกุมารทอง แต่ก่อนที่จะมากุมารทองเนี่ยก่อนหน้านี้อาจารย์
ทำอะไรมาก่อน
ทำอะไรมาก่อนคะ
อืม ค่ะ ต้องย้อนไปตั้งแต่อายุ สิบห้าอ่า
สิบห้าปี
สิบห้า ก็คือเข้า สิบหก ก็จะเป็นมสาม จะเข้าพาณิชย์ปีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราเป็นคนเหมือนชอบ คิดว่าชอบอ่านชีวิตเรื่องราวคนอื่น
ค่ะ
คนที่อ่านชีวิตเรื่องราวคนอื่นเลย
อืม
ระหว่างเราที่เราโหนรถเมล์เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมองคนอื่น ลองทายนิสัยเล่นๆอ่า
ค่ะ
ว่าคนบุคลิกหน้านี้แบบนี้เป็นนิสัยใจคอยังไง
อืม ค่ะ
เป็นคนพูดเร็วพูดช้า เป็นคนใจยังไง คือเราชอบอ่านใจ เขาเรียกว่าอ่านใจคน
อ๋อ
เดาใจคน แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรามีการเหมือน sixth sense
ค่ะ
ค่ะ
สัมผัสที่หก
อือฮึ
ที่เหมือนได้ยินเสียง ได้ยินสื่อ
อืม
อ๋
ได้ยินภาพบาง
ค่ะ
อ
อย่างนะคะ ภาพบางอย่างที่เป็นการบอกเรื่องราวของคนที่เรามองอยู่
อืม
นะคะสิ่งที่ท้าทายในชีวิตก็คือชอบมองในเรื่องของคนที่เราไม่รู้จัก
อืม ค่ะ
คนที่เราแปลกหน้า ถ้าอย่างแบบเป็นเพื่อนกัน เป็นญาติกันมาขอ ให้เราดูดวงให้ เราจะไม่ค่อยอยาก
ค่ะ
อย่างที่บอกอะค่ะ
อ๋อ
เด็กอายุเพียง สิบห้าสิบหก เนี่ย อยากจะดูดวงให้คนเนี้ย
อืม
ก็อาจจะไม่มีใคร
เราจะต้อง ใช่เราต้อง
อันนี้
เชื่อ
มี
เป็นจุดเริ่มต้นนะเหมือนกับ
ใช่
ใช่
ว่าเริ่มเห็นเริ่ม
ใช่ค่ะ
อืม
ได้ยิน ได้สัมผัส
เรียกได้ว่ามีสัมผัสที่
ค่ะ
หก อะ
แสดงว่าอาจารย์เนี่ยไปเจอใครผ่านมา อาจจะอ่านใจเราออก
อาจจะทัก อ
ค่ะ
อาจจะได้ใช่ไหม
า
อย่างนี้ไม่มีนะ
ค่ะ <chuckles>
คืออย่างที่บอกเราเหมือนเราเห็น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเห็นในตัวเขาเห็นในกรรมบางอย่างของเขา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นิสัยของคนที่เห็นแล้วรู้แล้วก็อยากจะทัก อยากจะ
ค่ะ
อืม
บอก อยากจะช่วยเหลือว่า
ค่ะ
เออ คุณมีตรงนั้นนะ คุณมีตรงนี้นะ คุณมีอะไรบางอย่างกระทำคุณอยู่
ค่ะ
ภาพที่เห็นบางอย่างบางเรื่องคือเป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อืม ค่ะ แล้วมีผลกระทบไหมคะ
ค่ะ
พอเราเห็นได้ยินหรือได้สัมผัสแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
การใช้ชีวิตประจำวันของอาจารย์มีการเปลี่ยนไปจากคนอื่นไหมคะ
อืม อย่างที่บอกอะค่ะ เราเป็นคนที่เด็กที่ไม่ชอบเล่นอะไรแบบเด็กๆนะคะการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราคือเหมือนเด็กที่มีหัวสมองความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม
อย่างที่บอกเวลาเรียนเนี่ยเรื่องงานปฏิบัติงานอะไรงานที่เกี่ยวกับมือเราจะเรียนมีพรสวรรค์เขาเรียกพรสวรรค์
อืม อืม
คนที่จะเก่งในเรื่องของแบบอะไรแบบนี้ต้องมีพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงเมื่อเรารู้สึกว่าเราทักเขาแล้วเขาบางคนอาจจะยังไม่เชื่อเรา
ค่ะ
เราจะต้องหาอะไรบางอย่างที่ชี้เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
อืม ค่ะ
ก็เลยไปศึกษาอ่านไพ่ยิปซี
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยไปเรียนที่ไหนอะค่ะ เพราะว่าบางทีไปเรียนแล้วรู้สึกว่าบางอย่างในตัวเรามีความเข้าใจมากกว่าเขา
ใช
อ๋
อ่า
่
เราใช้ไพ่ยิปซีเพราะว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นภาพภาพวาดนะคะแล้วเราชี้ให้เขาเห็นว่าเรื่องราวของคุณเป็นแบบนี้
อ ค่ะ
เหมือนอ่านนิทานให้เขาฟังอะค่ะ
อืม
ว่าเรื่องราวชีวิตคุณเป็นอย่างนี้ เมื่อเราอ่านแล้วถูกใจเขาหรือว่ามันตรงกับใจเขาจริงๆเนี่ยเขาจะเกิดความเอ่อเชื่อแล้วอ่า
ศรัทธาเชื่อ
อื
ใช่
ค่ะ
ซึ่งมันยากมากนะที่เราจะทำให้บุคลิกเนี่ยไม่ไม่เหมือนหมอดู
ม
ทุกวันนี้ก็ยังไม่เหมือนหมอดู
ไม่เหมือนหมอดูเลย
ไม่เหมือน
ใช่
จริงๆนะเพราะว่าอายุของอาจารย์ยังน้อย
เลย ยังน้อย
ค่ะ
กว่าเราเยอะเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
คือ
คุณผู้ชมค่ะ ตั้งแต่อายุสิบห้า
ใช่
แล้วมันก็พัฒนามาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนในที่สุดเนี่ยเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีเดียวค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาเปิดเป็นเนสเซอรี่ แล้วมาส่วนอยู่ในของกุมารทองได้ไงคะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกเริ่มแรกนะคะ เราเป็นคนที่มีสื่อ sixth sense อะไรบางอย่างอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
คืนนึงเราก็ฝัน ฝันเห็นเด็กผู้ชายนะคะเข้าฝันมาแล้วก็บอกว่าแม่แม่หนูอยากได้ร่างใหม่
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งที่บ้านเนี่ยจะเลี้ยงบูชากุมารทองอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่จะเป็นเป็นกุมารทองที่เป็นเนื้อเรซิ่งตามร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปที่เรารับรับ
ค่ะ
ค่ะ
มานะคะ เขาก็มาเข้าฝัน เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่ายังไม่รู้เรื่องอะไรตกใจตื่นนะคะ
อืม
พอเช้ามาลูกค้าซื้อตุ๊กตามาฝาก
ค่ะ
อ่าจากต่างประเทศนะคะ ก็จะเอามาแบบเนี้ยอ่าเอามาฝากเป็นตุ๊กตาเปล่าๆ
อ๋อ
บอกว่าเออเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศมานึกถึงอยากเอามาฝาก มันเป็นเหมือนความบังเอิญ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอย่างที่บอกเอาเอาตุ๊กตาเนี้ยไปปรึกษาพระอาจารย์
มีไหมคะในนี้ตัวแรก
ตัวที่ได้รับมา
จริงๆ องค์แรกอยู่ที่บ้าน
อ๋ออยู่
อ๋ออยู่
แต่จะเป็น
ที่บ้าน
ที่บ้าน
ลักษณะคล้ายแบบนี้
อย่างนี้
อ
อ่า
อย่า
า
คล้ายอย่างนี้อะค่ะ
งนี้ นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่า
นี่
ก็เลยปรึกษาพระอาจารย์พระอาจารย์บอกอุ้ยทำได้
อืม
อ่าเราก็เลยทำเพื่อที่จะบูชาของเราคนเดียวแต่ว่าไปไหนก็อุ้มน้องไปดูดวงก็ไป
เอาไปด้วย
คนก็ถามกันเยอะว่าเอ้ยบูชามาจากไหน
ค่ะ
อืม
อยากได้บ้างแรกๆเราก็ปฏิเสธไปแล้วมาอีกคืนหนึ่ง
ค่ะ อือหือ
น้องเนี่ยพาเพื่อนมาเยอะเลย
โอ้
โอ้
มาเข้าฝันเราอีกครั้งหนึ่ง สี่ห้า
ค่ะ
คนแต่
อืม
อืม
ในการที่เราฝันปกติเราต้องฝันว่าเราไปเห็นเรื่องอื่น
ค่ะ
อืม
แต่เราฝันว่าเรากำลังลืมตาแล้วเห็นห้องนอนเรา
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนตามคนโบราณเขาเรียกว่าโดนอำ
โดนอาม
อ่าหรือว่าหลับๆตื่นๆอยู่
อ่า
ค่ะ
ภาพที่เราเห็นก็คือเขาเอาเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายมาประมาณ หกเจ็ด คนแบบเต็มไปหมดเลย
คือพาเพื่อนมาเต็มเลย
บอกว่าช่วยแม่ช่วยเพื่อนหนูหน่อย
ค่ะ
เพื่อนหนูก็อยากมีร่าง
อืม
อ๋
อ๋อ
อ่าอยากมีมีร่างใหม่อยากมีตัวตน
อ
ค่ะ
อืม
อยากมีพ่อมีแม่
ค่ะ
เราก็เลยปรึกษาพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าก็เหมือนเขาไม่อยากอยู่คนเดียวเขาก็อยากจะมีเพื่อน
อา
ค่ะ
ก็เลยมีการทำขึ้นมาแล้วคนก็อยากจะมีความทุกข์อะค่ะคนเรามีความทุกข์บางทีก็อยากหาที่ยึดเหนี่ยว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอ่ออยากหาที่พึ่งทางใจนะคะอยากช่วยในเรื่องของการค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็มาขอบูชาเรานะคะจนมันมีจำนวนมากขึ้น
ค่ะ
อื
เพราะว่าของแบบนี้มันอยู่กับปากต่อปากพอเขาบูชาไปแล้วเอ้ยชีวิตดีนะ
ม ค่ะ ดีขึ้น
อ่าเป็นนู่นนี่นั่นได้เงินได้ทองได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นการปากต่อปากมันก็เลยเกิดการวงขยายใหญ่ขึ้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาทำตุ๊กตากุมารทองเนี่ยหรืออาชีพหมอดูเต็มตัวเนี่ยต้องบอกก่อนนะเป็นคนที่ค่อนข้างทำทุกอย่างเพราะที่บ้านมีฐานะยากจนมากนะคะแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เราเป็นคนโต
ค่ะ
อืม
คนโตเนี่ยคิดเลยว่าฉันจะไม่เรียนสูงเพราะว่าจะให้น้องเรียน
อืม ค่ะ
นะคะก็คือทำทุกอย่างเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงแม่ค้าแผงลอย
อืม
เป็นสาวโรงงานทำงานเซเว่น
โอ้โห
เค เอฟ ซี คือทำมาหมดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะคะอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่าแต่พอทำไปทำมามันก็ทุกวันน่ะมีคนแต่โทรมาขอดูดวง
อ๋
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้เก็บเงินค่าครูสักบาทแต่เขาจะให้เหมือนแบบว่าโอนเป็นค่าเติมเงินให้โอนเป็นเงินให้แล้วบางทีก็มาเกิดการคิดว่าเออทุกวันนี้ที่ยืนอยู่ได้เนี่ยเพราะเงินบูชาดูดวง
อ ค่ะ
ค่ะ
เชื่อไหมว่าทุกวันเนี่ยสามารถดูดวงได้เกือบถึงคนยี่สิบคนต่อวันทางโทรศัพท์อะ
ยี่
อืม
ค่ะ
ยี่สิบคนเลยเหรอคะ
ใช่ยี่สิบคนต่อวัน
สามารถสามารถดูผ่านทางโทรศัพท์ได้
ทางโทรศัพท์ได้
ค่ะ
เลย
ด้วยอืม
ตั้งแต่เด็กก็คือนั่งดูดวงนั่งดูดวงตั้งแต่เที่ยงคืนยันเที่ยงวัน
โห
เพราะว่าเพราะว่ามีแต่คนเข้ามาขอดูดวงขอดูดวงเพราะว่ามันเกิดการปากต่อปากเฮ้ย
อืม ปากต่อปาก
ค่ะ
เฮ้ยเด็กคนนี้มันดูดูดวงแม่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยมีการชวนเชื่อกันมามากันหลายคนอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกมานั่งคิดตอนอายุยี่สิบสี่เริ่มมาดูเต็มเต็มเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
จริงๆมาดูจริงดูจังก็คือตอนอายุยี่สิบสี่มานั่งคิดว่าเออทุกวันนี้เราทำอะไรอยู่
ค่ะ
เราจะหนีไปไหนเพราะทำธุรกิจอะไรอย่างที่บอกเคยเปิดร้านเสริมสวย
ค่ะ
เปิดใหญ่เลยอลังการเลย
แล้วกิจการเป็นไงบ้างคะ
เดินเข้ามาขอดูดวงค่ะ
อ่ะ
สวยๆอย่างนี้เดินเข้ามาไม่ได้มาสระไดนะมาขอดูดวงค่ะ
ตายแล้ว
ค่ะ
ดูดวงค่ะแล้วเราฉันจะซื้อทำไมไดเป่าผมเครื่อง
อ
อืม
สระผมเพราะ
า
ค่ะ
ทุกคนที่เดินเข้ามาสวยๆเนี่ยขอดูดวงทั้งนั้นเลยแล้ววันหนึ่งเราก็เกิดฝันถึงครูบาอาจารย์เราที่เราเคารพหนังสือ
อื ม
ค่ะ
นับถือเนี่ยเขาบอกว่าถึงเวลาของมึงแล้ว
อื
อ๋อ
ถึงเวลาที่มึงต้องช่วยคนแล้วถึงเวลาที่มึงต้องทำหน้าที่ของมึงแล้วหนี
ม ค่ะ อา
อืม
ไปก็เหมือนเขา หนีไปก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ยังไงก็จะต้องมาสายนี้
อืม ใช่
ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับเขาเลือกไว้แล้วที่จะต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาช่วยคน
อืม
สุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการท่องโลกศรัทธาของเราค่ะกับอาจารย์ธิดาอุมาเดี๋ยวเรายังมีตุ๊กตาอีกมากมาย
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ชมในสถานที่ว่ามีอะไรบ้าง อย่างนี้คนที่คุณผู้ชมทางบ้านที่สนใจนะคะ
ค่ะ
อยากจะมาเยี่ยมชมที่นี่ก็ได้เพราะอาจารย์มีด้วยกันสามที่
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าใกล้ๆที่เป็นร้านที่เปิดเลยก็จะอยู่ที่พันทิพย์
อ่า ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นหกนะคะแล้วก็จะมีที่บ้านกุมารทองสามโคกนะคะแล้วก็ที่ซอยซอยวัดลาดประดุกบางบัวทองนะคะ
ค่ะ อืมปทุมธานี ก็คือที่นี่ที่เรามา
ใช่
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ด้วยค่ะ เผื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจค่ะ
ค่ะ
จะได้ติดต่อกันเข้ามาได้
ค่ะ เข้าไปที่ Google ก็ได้นะคะ พิมพ์คำว่ากุมารทองอาจารย์ธิดาอุมานะคะ อ่า เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม ห้า แปด ห้า เก้า สอง สอง เก้า นะคะ แต่จริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนได้มาบูชาถึงที่มากกว่า
ค่ะ อืม
นะคะ เราจะได้มาคุยกัน มาปรึกษาหารือกันนะคะ
ค่ะ คุณสมบัติของการเลี้ยงกุมารทองสุดท้ายแล้วก่อนอยากให้อาจารย์ธิดาฝากนิดนึงว่าคนที่จะ
ค่ะ
เลี้ยงกุมารทองได้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรแล้วมีในส่วนของวิธีบูชายังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างหนึ่ง คือตอนนี้มันเป็นกระแสดัง ไม่ใช่ว่าเราอยากบูชาเพราะว่าเป็นกระแสดัง
ค่ะ
เพราะว่าเอ้ยเห็นคนนั้นเอาไปแล้วดีนะคะ
อือฮึ
ก่อนอื่นเราต้องมีใจที่ศรัทธาในตัวของน้องก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราศรัทธาเราก็จะคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าเราไม่ศรัทธาเราเอาไปเพื่อลองของ เขาก็คือวัตถุวัตถุหนึ่งนะคะ ก็คือตุ๊กตาอย่างหนึ่ง อย่างที่บอกใจเราต้องศรัทธาแล้วยึดมั่น
อืม
นะคะ ในความดีของเรากุมารทองเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ให้เรารู้จักทำบุญนะ
ค่ะ
ทำทาน คิดดี พูดดี ทำดีนะคะ
อือฮึ
สิ่งที่ดีก็จะกระทำตามมานะคะ ถ้าเราเอาน้องกุมารทองไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เขาก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเรา
ค่ะแล้ววิธีการบูชาค่ะอาจารย์ค่ะถ้าบูชาให้ถูกต้องถ้ามารับแล้วอาจารย์จะต้องบูชายังไงคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าเราก็ดูแลเหมือนเขาเป็นลูกของเราคนนึง ดูแลเหมือนเขาเป็นคนที่อยู่ในบ้าน
ค่ะ
ครอบครัวในบ้าน เราให้การความรักเขาในการพูดคุยกับเขาบ่อยๆนะคะ มีการสื่อสารพูดคุยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยน้องเขาจะได้รับรู้ถึงอารมณ์นะคะ ห้ามบ่น ห้ามด่า ห้ามว่า ห้ามทิ้ง แค่นั้นย้ำอีกทีหนึ่งค่ะอืม
ค่ะสี่ข้อนี้
ค่ะ
ท่านใดสนใจอยากจะได้กุมารทองไปเลี้ยงของอาจารย์ธิดาอุมา
ค่ะ
ก็มาที่นี่ได้นะคะกับที่ไหนนะเรา
ซอยวัดลาดประดุกค่ะ
ซอยวัดราชประดุกที่เราอยู่นะแต่จริงๆแล้ว
อยู่บางบัวทอง
มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้นะคะในรายการท่องโลกศรัทธาค่ะ
ใช่ค่ะ คือถ้าไม่สะดวกที่นี่อาจารย์มีทั้งสามที่นะคะ ที่พันทิพย์งามวงวานก็ไปได้ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นค่ะ
มีหลายขนาดหลายแบบแล้วก็เป็นงานแฮนด์เมดที่อาจารย์สรรสร้างจากมือทำเองด้วยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ ทำพิธีปลุกเสกเองโดยที่โดยอาจารย์ที่มี
ครูบาอาจารย์ของอาจารย์ธิดา
มี
พระอาจารย์
ถูกต้อง
ด้วย
ค่ะ ที่นี่จะเป็นพระปลุกเสกนะคะ
พระปลุก
ค่ะ
อืมใช่
เสก นะคะวันนี้ค่ะต้องกราบขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อาจารย์ธิดามากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้
ค่ะ
ใช่
ข้อมูลเพราะฉะนั้นอยากเลี้ยงก็ต้องคิดก่อนว่าเลี้ยงไปเพื่ออะไร เลี้ยงแล้วได้อะไรดูแลได้ไหม ถ้าสมมติว่าคิดว่าอยากจะได้เหมือนที่อาจารย์บอก อยากได้นู่นได้นี่เกิดความโลภหรือว่าเลี้ยงไปเพื่อหวังผลรวยทางลัดหรือในในเรื่องของการเสี่ยง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ควรเลี้ยง
ที่สำคัญค่ะที่สุดเชื่อและศรัทธานะคะ
ค่ะ
ถึงจะเลี้ยงได้ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วกับรายการท่องโลกศรัทธาค่ะ วันนี้ซันดี้พี่กิฟต์แล้วก็อาจารย์ธิดาค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
่ะ
ะ
บ๊ายบาย
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่แซนดี้ได้พิจารณาในส่วนต่างๆของส-สำนักอาจารย์หรือว่าเรียกเนสเซอรี่ก็ตกลงปรงใจได้กลับบ้านไปหนึ่งองค์แล้วค่ะ
เนสเซอรี่ ถูกชะตาตัวนี้
ว่าอย่างไร
ค่ะ
อ่าฮะค่ะ
เดี๋ยวถามอาจารย์ก่อนว่าหลัง
ค่ะ
อืมตัว
อ่า
จากที่เซน
นี้คือยังไงบ้าง
เขาเรียกองค์องค์
องค์อ๋อเขา
องค์
ใช่
เรียกองค์ใช่ไหม
องค์
ค่ะ
อ่ะขอประทานโทษค่ะ
ไปถึงปุ๊บนะคะ เราก็จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเพียงเก้าดอกนะคะ บอกว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ค่ะ อืม
อยู่บ้านเลขที่อะไร
อือฮึ
น้องกุมารทองชื่ออะไร ควรจะตั้งชื่อเขาตั้งแต่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็สวด อ่า สวดคาถานี้นะคะ จะมีคู่มือคาถาให้ครบนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ห้าดอกมาบอกน้องอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครั้งแรกบอกเจ้าที่ ครั้งที่สองบอกน้อง
อืม
น้องชื่ออะไร มีพ่อชื่ออะไร มีแม่ชื่ออะไร มีใครอยู่ในบ้านบ้างเราต้องบอกให้กุมารทองรู้จักหมด
อ๋อ
เขาจะได้คุ้มครองทางบ้านนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเรื่องของการถวายของหรืออะไรก็ตาม ถวาย อ่า อาหารได้ทุกชนิด ยกเว้นอาหารเผ็ด แล้วก็เนื้อวัว เพราะว่ากุมารทองสายเทพจะไม่กินสัตว์ใหญ่
อ๋อ เราไม่ทานอยู่แล้วอืม
อ่าใช่นะคะ
ก็ลักษณะเหมือนทานอาหารแบบเด็กๆนะ
ใช่เด็กไม่ทานเผ็ดค่ะ
อืมก็คือเด็กๆไม่กินเผ็ด
อืม และแล้ว
แล้วก็เวลาถวายเนี่ยไม่ต้องจุดธูปก็ได้
ค่ะ
ไปเที่ยวไหนจะอุ้มไปไม่อุ้มไปก็ได้
อ๋อ
เพียงให้เรียกนะคะ ชื่อของเขาค่อนข้างสำคัญสามารถอยู่ร่วมกับกุมารทองที่บ้านเราได้
ค่ะ
ได้ด้วย
ได้ ได้ทุกสาย
ไม่ต้องไปบอกอะไร แต่ก็ต้องบอกเขาก่อนนะว่าจะมีเพื่อนมา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่ม อันนี้เป็นพี่หรือเป็นน้องอะคะ
อันนี้จริงๆเราเป็นน้องค่ะ มาทีหลังเขา
อ๋อ เราก็จะนับ
ทราบว่ามีชื่อรุ่นด้วยอาจารย์รุ่นนี้
อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นมารวย
มารวย
แต่ว่าเราอยากไปเปลี่ยนชื่อเป็นของเราเองก็ได้
อืม
อ่าค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะติดหน้ารถเอาไว้เป็นสติกเกอร์ปลุกเสกนะคะ
ค่ะ ติดหน้ารถ
ไว้คุ้มครองทุกหนแห่งด้วย
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีเฮงๆตลอดไปนะคะ
ขอบ เฮงๆค่ะ รวยๆค่ะ เดี๋ยวพาร่ำรวยกลับบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
มีชื่อแล้ว ชื่อ
ร่ำรวย
ร่ำรวย
ค่ะ
<chuckles>